มวยคู่นี้เมื่อ3 ปีก่อนครับเคยเจอกันที่สมุยนะครับ เป็นการเจอกันครั้งแรก แล้วก็ปรากฏว่าไฟนั้นครับ เสกสรรประสบการณ์เหนือกว่าสูงกว่าครับ แต่ว่าวันนั้นก็โอ้แตกกันเละเทะเลยครับ เป็นที่กล่าวขวัญ แล้วก็ไฟนี้ประสบการณ์ทั้งคู่พร้อม นี่คือยอดมวยแห่งยุคครับ เมืองไทย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมฝั่งมุมแดง และเสกสรรอขวัญเมืองฝั่งมุมน้ำเงิน
ค่าตัวเสกสรรนี่ 250,000 บาทนะครับ เมืองไทยนี่ 220,000 บาท
เอาครับ มาเริ่มแล้วครับคู่นี้ ประเภทถอยหลังไม่เป็นทั้งคู่ครับ แต่วันนี้ต้องมีคนนึงแล้วครับที่ต้องถอย
ขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ คุณสุรพลอุทินทูนะครับ มอบ1 ล้านบาทนะครับ ช่วย มอบให้กับโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีครับ
ครับเป็นการซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ดูแลช่วยเหลือครับ ผู้ที่จะต้องเข้าไปรักษา วันนี้อยู่ที่จังหวะของ
ไอ้หนูสู้ไม่ถอยครับทางด้านของเมืองไทยครับ เมืองไทยนี่เป็นนักมวยที่ใช้ศอกได้ดีมากนะครับ5 ไฟของเมืองไทยที่ชนะน็อกคู่ต่อสู้มาก่อนหน้านี้ครับ ชนะน็อกด้วยศอกมาหมดเลยครับ เก่งขึ้นมาเรื่อยครับเมืองไทย
ตอนนี้
กับเสือคิมนี่อย่างที่ผมเรียนไปว่าเคยชกกันมาแล้วนะครับสุดมันครับที่ลุมพินีครับแต่ตอนนี้ก็มาอยู่ร่วมค่ายกันครับ
ไฟนี้ ต้องลุ้นครับ เพราะว่า2 ครั้ง มาแซงเข้าป้ายทุกทีครับเสกสรร แต่ว่าไฟนี้เมืองไทยครับเตรียมมาที่อุ้ยหมัดมาครับ 1-2 แล้วคู่นี้ยก5เนี่ยไม่ต้องกลัวครับ ถ้าใครเป็นรองก็ลุย นี่ครับจิ้มหมัด อุ้ยหมัดมาบ้าง วันนี้กาบทให้อยู่ครับ เมืองไทยจะเล่นใช้สดบทเก๋า หรือว่าเสกสรร จะใช้ความเก๋าสยบเหมือน2 ครั้งที่แล้ว
นักชกทั้งสองคนบนเวทีต้องบอกว่าเป็นนักชกตัวอย่างนะครับ โอ้โหนี่ครับเปิดเกมแล้วครับ เสกสรรกับเมืองไทยขึ้นบนเวทีไม่มีผิดหวังครับ ที่บอกว่าเป็นนักชกตัวอย่างคือเป็นนักชกที่
อุ้ยหมุนศอกกลับครับหิรัญม้วนแผ่นดิน
ครับ เป็นนักชกที่ต้องบอกว่าคือชกแล้วทรงไม่สวย
ครับ
แต่ว่าอาวุธออกได้หมด เนี่ยครับ คือตำรามาหลายที่เลยครับ
เป็นมวยที่มีจังหวะการออกอาวุธ บางจังหวะโดนจะไปไม่ไปแหละครับแต่ว่ามีทีเด็ดมาอยู่เรื่อย มาอีกแล้วครับโอ้โห ยังครับยังไม่โดนแค่เฉียวเฉียว ลูกนี้โดนครับครึ่งแข้งครึ่งเข่า
กับเพชรธงชัยเกียรติธงเขียว นักมวยบนเวทีก็สู้กันไปครับส่วนเซียนมวยนะครับ10 เซียนเงินล้านนะครับ ถ้าเกิดเมืองไทยชนะ เสียสมโพธนะครับจากครัวหนังตะลุงชมจันทร์นี่แล้วก็ เฮียสิงห์ล็อก2ครับ พี่สิงห์ล็อก2นี่ก็จะได้แชมป์ร่วมนะ โอ้โหคนละ 500,000 บาทสบายใจเฉิบแต่ถ้าเกิดเสกสรรชนะ มีเอี่ยวด้วยอีกคนหนึ่งครับก็คือชูทางด่วน ลุ้นกัน
โอ้ตอนนี้เล่นของหนักแล้วครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่าอ้าวมีศอกแจมงัดเสียบไป จิ้มหมัด ดูครับแข้ง ตอนนี้เริ่มจะมีเหลี่ยมเข้ามาเสริมครับงัดศอกอีกแล้วครับโอ้ลูกนี้ วุดวิดวาเสียวครับ
ใช้ความยาวนะครับทางด้านของเมืองไทยครับ ฟันศอกขวาครับเสกสรรครับเจอแข้งซ้ายของเมืองไทยครับ
โอ้ต้องดูว่าวันนี้ใครครับจะแตกก่อนคู่นี้ เราว่าเล่นศอกฉวัดเฉวียนเหลือเกินงัดมา เอาครับ ดูครับใครจะพลาดก่อนโอ้ยหมัด 1-2 แต่ว่ายางครับเจอแข้ง เบิ้ลเข้าไป2ยางไม่ถึงจิ้มหมัด โอ้นี่ยังกันอยู่ครับ เสียบเข้าไป โอ้โหนี่ครับหมัดมาครับ แต่ว่ายังทนได้ครับเมืองไทยสับมาแล้วครับ นี่ครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้แล้วครับเผลอเมื่อไรโดน
เตะขวาครับฟันศอกขวาครับเสกสรรครับเจอแข้งซ้ายของเมืองไทยเกี่ยวแล้วโยนขวาครับโยนด้วยเข่าครับ ศอกขวาไปอีกทีหนึ่ง อัปเปอร์คัตขวา
อุ้ย
อัปเปอร์คัตขวาคืนครับเสกสรรครับเอาเจอเขี่ยขาหน้าแทงเข่าขวาตามฟันศอกขวาครับเมืองไทย
โอ้โหเอาครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ใครจะโดน แข้ง เริ่มจะมีซึมให้เห็นนิดๆครับจิมหมัดมาเจอเข่า หมัดมา ดูครับ อุ้ยงัดศอกอีกแล้ว โอ้ย
เนี่ยครับตาต่อตาฟันต่อฟันครับเตะขวาเจอขวาโต้
โอ้ย
หมัดขวาไปครับเมืองไทยถีบหมัดซ้ายครับเมืองไทยเสกสรรบวกหมัดขวาครับเอาเสียหลักลม
โอ้ นี่แหละครับ
โอ้
ที่แฟนมวยอยากดูอยากชมมันอย่างนี้แหละครับไม่ต้องหายใจกันเลยอ้าวลุมเอง
ล้มคืนบ้างครับเดี๋ยวจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบแทงเข่าซ้ายครับเมืองไทยครับศอก โอ้โห มาทุกทิศทุกทางครับอาวุธเอาแข้งมาคืนด้วยแข้ง
ว้าวลื่นอีกแล้วแม่เวทีมันลื่นครับ โอ้วันนี้ไม่มีถอยครับงัดศอกครับแข้ง โอ้ย อ้าวงัดศอกมา โอ้วันนี้ยังไม่แตกครับเข้าสู่ยกที่3แล้วครับ โดนไปหลายเหมือนกันครับแต่ว่ายังเหนียวทั้งคู่
โอ้แลกกันอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับตาต่อตาฟันต่อฟันครับ
อุ้ยงัดศอกมางัดศอกไป
ศอกซ้าย
จิ้มหมัดมางัดหมัดมาโดนหมัดมาโดน โอ้นี่ครับได้จังหวะมาเป็นชุด
เตะขวาครับเมืองไทยครับเสกสรรเดินครับนี่ครับระบบหายใจยังดีอยู่ทั้งคู่ครับตีเข่าซ้ายครับเมืองไทยขวางดันหน้าเสกสรรหมัด1 2 3เตะขวาตามเจอแข้งขวาของเมืองไทยครับ แทงขวาครับเมืองไทยบวกศอก
โอ้ตอนนี้มาแรงแล้วครับเสกสรรเด้ง อ้าวรวบแล้ว ต้องดูว่าใครตีใคร อ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน อุ้ย เอาครับ หนักต่อหนักแรงต่อแรงครับ อ้าวแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน ต้องงัดต้องแงะเลยครับ
เอาละครับเดินต่อครับหมัดขวาครับ
อุ้ยหมัดโดน
แข้งกับหมัด
โอ้นี่ครับยังกระฉลามเห็นเหยื่อครับ พลาดไม่ได้เผลอไม่ได้ครับเสกสรร มาเป็นชุดเลยครับอ้าวแยกก่อนแยกก่อน อุ้ยมาโดนมาโดนอ้าวครับ งัดศอกไป นี่ครับ คู่นี้งัดศอกอีกแล้ว โอ้ไม่ได้ครับโดนเตะกินเปล่าครับ โอ้ยมาเป็นชุดแล้วมาเป็นชุด โอ้โหนี่ครับ คู่เดือดแห่งปีเลยครับอย่างนี้ มวยรุ่นใหญ่มาครับมวยเอกชกกันแบบนี้นะครับ
หมดยกโอ้โห ถึงใจพระเดชพระคุณแฟนมวยจริงๆ
<laughs> นี่ครับมวยเอกยุคนี้ ลุ้นกันตลอด อ้าวรั่วไปแล้วครับรั่วไปแล้วครับรั่วไปแล้วรั่วไปแล้ว มาเล่นบท กดแน่นๆ ตีโดนไม่โดนไม่รู้ครับแต่ว่าได้เสียงเชียร์ไว้ก่อน อ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อน โอ้ยมาครับ โอ้นี่ครับ ไม่มีหยุดอย่างนี้แล้วครับที่แฟนมวยเขาอยากดูกัน อ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน <laughs> เหนื่อยเลยครับกรรมการยงศักดิ์ณสงขลาครับประธานเทคนิคจากเจ็ดสี โอ้ย อุ้ย เอาครับ มาเป็นชุดครับโดนนอกได้ในโดน อ้าว ยังเบียดกันครับ
แยกมานะครับ
ยังเบียดกันครับอย่างนี้โอ้ยเลือดมาแล้วมาแล้วเลือดมาแล้ว โอ้โหเอาแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน โอ้มันได้ใจจริงๆอ้าวขยับต่อมาครับเจอแข้ง อ้าวจับได้จับได้ โดนครับ2 เมตร อ้าว มาลุ้นกันใหม่ครับหมดยกครับ ยกสุดท้ายครับมาติดตามผลงานครับยกสุดท้ายจะมีอะไรเป็นทีเด็ด โอ้โหดูครับแม่นี่ครับความเก๋าของเสกสรร เข้าไปรวบไว้ก่อนเลยครับ ออกไม่ออกไม่รู้ครับ งัดศอกอีกแล้วครับ เมืองไทย อ้าวบาง อุ้ยงัดศอกครับโอ้ยลูกนี้น้ำกระจายครับงัดอีกที โอ้ ดูครับกันไว้ก่อนกันงัดอีกทีครับโดน โอ้โหกันยากจริงๆครับ อ้าวลุยต่อครับซ้ายไม่ถึง ลม โอ้ อ้าวรวบครับอย่างนี้ รักฉันนานๆเลยครับเสกสรร
ก็ถือว่าเป็นลูกเจ้าเล่ห์ของเสกสรรแหละครับ เดินเข้าหาครับเมืองไทยเจอแข้งขวาครับ โอ้พยายามครับเมืองไทยครับ วิ่งแล้วครับวิ่งไล่ต้อนแล้วครับ เสกสรรไม่เล่นด้วยครับ เมืองไทยไม่ยอมครับอ้าวเตะขวาครับเสกสรรครับ
โอ้ยแม่ ลูกนี้งัดศอกไม่โดน เอาไล่ต่อครับ เมืองไทยไล่ต่องัดศอกมารวบอีกแล้วครับ เวลายังมี ลุยต่อ โอ้วันนี้หลบได้หมดครับ ดูครับถอยไปเรื่อย โดนนี่ครับมีจังหวะก็สวนมาสักทีหนึ่ง โดนอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าใครจะได้รับการชูมือแล้วครับแต่ที่แน่ๆนี่เจ็บทั้งคู่ครับ ฟันศอกขวาครับเมืองไทยครับยังไม่ยอมครับ เสกสรร เอาเลื่อนเอาศอกมาครับเมืองไทย
โอ้
ท่านี้เป็นแม่ไม้กระเทยครับ แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
โอ้นี่ครับ
พยายามทุกอย่างครับเมืองไทย
ไม่รู้จะทำไปท่าไหนแล้วครับ แต่ว่าพื้นเวทีมันลื่นครับทำให้การทรงตัวอันตราย หมดยกสุดท้ายครับ
ครับปรบมือครับพี่น้องแฟนมวยครับปรบมือเป็นกำลังใจครับนะครับ ไม่ว่าใครจะแพ้จะชนะนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ครับ นี่คือสุดยอดมวยเอกของแผ่นดินครับ เสกสรรครับ น่าจะกินน้ำพริกไม่ได้ไปหลายมื้อแล้วครับ ปากแตกครับกรรมการยงศักดิ์ชูมือไปที่เสกสรรครับ3
ครับ
ครั้งนะครับที่ชกกันมา
แล้วก็เฉือนชนะ
เสกสรรชนะรวดเลย
ไปอีกครั้งนะครับเสกสรร อ.ขวัญเมือง